คือว่าในหัวข้อวันนี้นะคะที่เราจะมาเล่าก็คือเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองนะคะ ก็คือว่าเราก็ ตอนนี้กำลังพัฒนาตัวเองอยู่นะคะ ก็คือมีการอ่านหนังสือหรือว่าแบบพัฒนาในด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ ก็คือจะมาแชร์ในมุมมองที่ได้รับนะคะ แล้วก็แบบได้เรียนรู้มาเกี่ยวกับสิ่งที่สะท้อนกับตัวเอง แล้วก็ ศึกษาจากผู้อื่นด้วยมาตกตะกอนกับตัวเองนะคะ ว่ามี mindset ไหนที่มันสามารถที่ทำให้แบบชีวิตเราอะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนชีวิตเราไปได้เลยก็คือ ถ้าสมมติว่าเรามี mindset ที่ดีนะคะ การใช้ชีวิตเราก็จะดี การพัฒนาตัวเองก็จะไปในทางที่ดี ถ้าเราคิดในแง่บวกเห็นความเป็นจริง เราเป็นยังไง หรือว่าทำอะไรอยู่ รู้เป้าหมายของตัวเองนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าคือช่วงนี้ในปัจจุบันนะคะ ก็แบบเราก็อยู่โซเชียลเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็ คือมันจะมีการเปรียบเทียบหรือว่ากดดันตัวเองมากเกินไปอะไรนะคะ แล้วก็บางทีเราอาจจะไม่รู้เป้าหมายของเราเลย เพราะว่าเราไปโฟกัสของคนอื่น ก็คือโฟกัสเป้าหมายคนอื่นมากกว่าโฟกัสตัวเองนะคะ ก็คือ mindset นี้ที่ได้ เราต้องมีเป้าหมายในชีวิตค่ะทุกคน คือแบบว่าเป็นเป้าหมายใหญ่ๆเลยก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็มาแบ่งเป็น ย่อยๆอีกนะคะว่าเออเป้าหมายใน วันนี้หรือว่าเป้าหมายในสัปดาห์นี้เดือนนี้ปีนี้หรือว่าอีกสิบปีข้างหน้าอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนก็ซอยๆมานะคะว่าเออเราสามารถทำสำเร็จได้ภายในวันนี้หรือว่าสัปดาห์นี้หรือว่าเดือนนี้นะคะว่าสิ่งไหนที่เราอยากทำการดูแลตัวเองนะคะ คือเป็นการมันเบสิกมากๆเลยค่ะทุกคนเราดูแลตัวเองออกกำลังกายนะคะ ดูแลผิว แล้วก็กินอาหารที่ดีนะคะ ดีต่อสุขภาพแล้วก็ ทาครีมสม่ำเสมอทากันแดดนี่สำคัญมากเลยค่ะทุกคน แค่เราแบ่งเวลานะคะ แค่เพียงแค่สิบนาที ยี่สิบนาทีนะคะ เพื่อเป็นกิจวัตรในการแบบดูแลผิวอะไรเงี้ยในช่วงเช้าช่วงเย็น นี่นะคะ แบบนี้ก็ มันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบดีกับตัวเองนะคะ แล้วนะคะ ข้อต่อไปนะคะ มิตรภาพก็คือมิตรภาพที่ดีนะคะ แล้วก็แบบว่าถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีใช่ไหม เราก็จะทำให้ชีวิตเราก็ดีนะคะ เพราะว่าเราอยู่สิ่งแวดล้อมนะคะ ถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แบบให้พลังงานบวก หรือว่า มีความคิดหรือว่าทัศนคติที่ดีนะคะ แล้วก็จะทำให้เราเป็นแบบนั้นนะคะ ต่อมานะคะ การจัดห้องนะคะ การจัดห้องก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้จิตใจเรา จากที่วุ่นวายมาพอเรากลับห้องมาแล้ว มันรู้สึกปลอดภัยมากเลยค่ะทุกคนที่ กลับมาแล้วเจอห้องที่สะอาด เจอห้องที่เงียบสงบรู้สึกแบบ จัดของวางนั่นวางนี่แบบเป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบหาของได้ง่ายนะคะ แล้วก็มันก็จะไม่ทำให้เราหงุดหงิดเวลาเราหาของไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ปะแบบว่าถ้าสมมุติว่าเราหาของไม่ได้ เราก็แบบจะหงุดหงิดว่าเออมันอยู่ไหนอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้จิตใจเราแบบวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลงทุนกับตัวเองค่ะ ก็คือลงทุนกับตัวเองยังไงทั้งเราต้องแบบฝึก อันนี้สำหรับเฟิร์นนะเฟิร์นก็คือพัฒนาตัวเองก็คือฝึกทักษะใหม่ๆทำในสิ่งที่ไม่เคยทำแล้วก็ ออกไปทำในสิ่งที่แบบอยากทำแต่ว่าไม่ได้ทำเช่นการทำ YouTube คือเฟิร์นอะอยากทำมาตั้งแต่ประถมแล้วค่ะทุกคนแล้วก็ขอเล่านิดนึงคือแบบว่าทำมา ตอนนั้นอะประถมอะเคยทำกับน้องแบบทำเล่นๆแต่ว่าคือเราแบบโฟกัสเราอยากให้มันสมบูรณ์เราอยากให้มันแบบ perfect แต่ พอเฟิร์นโตมานะคะเราโตมาแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไร perfect มันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ถ้าเราจะทำเราทำไปเลยแล้วคือก้าวแรกอะเราไม่ควรที่จะไปเปรียบเทียบกับก้าวที่ร้อยของคนอื่นหรือว่าก้าวที่พันของคนอื่นอะทุกคนคือทุกคนถ้าแบบไปย้อนดูนะคะว่า YouTube คนที่เริ่มทำใหม่ๆเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเขาก็ไม่ได้แบบ perfect เพราะว่าทุกอย่างไม่มีอะไรที่มันสมบูรณ์แบบค่ะทุกคน ก็ประมาณนั้นพอแบบคิดได้ว่าเออมันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรอกเราทำทำไปเลยคลิปแรกมันไม่ได้แบบดีอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราได้ทำนะเราอยากทำเราได้ทำอะไรเงี้ยคือถ้าเราแบบ mindset อะเราจะลงมือทำเลยทุกคนคือถ้าสมมติว่าเรารอแบบพร้อมก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้พร้อมเดี๋ยวต้องรอซื้ออันนี้ก่อนค่อยพร้อม เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วเมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่ที่มันจะพร้อมแบบพร้อมพร้อมจริงๆคือมันไม่มีคำว่าพร้อมจริงๆค่ะทุกคนเพราะว่าการที่เรารอมันพร้อมอะคือมันคือการพลาดโอกาสไปแล้วอะมันคือข้ออ้างอะข้ออ้างที่เราจะไม่ทำใช่ค่ะทุกคน ต้องทำไม่งั้นก็แบบ มันจะไม่ได้ทำแล้วอะคือมันจะเสียดายอะทุกคนคือแบบถ้าเราแบบมัวแต่แบบรอพร้อมพร้อมพร้อมก่อนอะไรเงี้ยคือมันจะเสียดายจริงๆ นั่นแหละค่ะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ หา หาความรู้ใหม่ๆฟังบอดแคสต์ที่แบบเราสนใจจริงๆนะ ไม่ใช่ดูในสิ่งที่ต้องดูแต่ดูในสิ่งที่เราต้องการที่จะดูจริงๆนะคะเพราะว่าบางทีมันอาจจะแบบไปกดดันเราเพราะว่าแบบ เรากำลังพัฒนาอยู่ใช่ป่ะแต่บางทีอะ สิ่งนี้อะที่เราไม่ค่อยอยากดูเลยอะแต่ว่าเรากดดันตัวเองอะที่จะไปดู ไปดูแล้วก็มาเปรียบเทียบแล้วก็แบบทำให้เราแบบ เปรียบเทียบว่าเออทำไมเราพัฒนาได้แค่นี้อะไรเงี้ยคือมันก็มีผลเสียแล้วก็ผลดีเนาะแล้วก็เลือกในสิ่งที่เราสนใจจริงๆค่ะ แล้วข้อต่อมานะคะก็คือการอ่านหนังสือค่ะ การอ่านหนังสือเป็นการลงทุนที่ดีนะคะ คือ mindset แล้วก็ความคิดที่เราอะเปลี่ยนไปได้นะคะ ก็คือว่าเราอ่านหนังสือค่ะ คือเราซื้อหนังสือมาเยอะมาก พอเราอ่านไปเรื่อยๆ เราตกตะกอน เราทบทวน เราเขียนกับตัวเอง เราเราพูดคุยกับตัวเอง ความคิดมันเป็นอย่างนี้ เราต้องยอมรับ แล้วก็ยอมรับความรู้สึก ยอมรับอารมณ์กับสิ่งที่เข้ามา เพราะว่าความรู้สึกหรือว่าอารมณ์หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนมันไม่ใช่ของเรา เพราะว่ามันผ่านเข้ามาแล้วมันก็ผ่านออกไป ความทุกข์ความสุขก็เช่นกันค่ะทุกคน คือมันผ่านเข้ามาปุ๊บ มันก็ผ่านออกไป บางทีมันก็จะมีอดีตแวบเข้ามานะคะ แล้วก็รู้สึกแบบละอายใจที่ทำไมถึงทำแบบนั้นไป แต่ว่าไม่เป็นไรนะทุกคน ถ้าทุกคนมีความคิดแบบนั้น หรือว่ามันผุดขึ้นมาในหัวของเรา เราก็แค่ยอมรับว่า เออ อันนั้นมันก็คืออดีตของเรา แต่ว่าตอนนี้เราพัฒนาแล้วนะ เราไม่ได้เป็นแบบนั้น เราไม่อยากกลับไปแบบนั้นแล้ว เราก็ทำในสิ่งที่เราโฟกัสในตอนนี้นะคะ แล้วก็อดีตแล้วก็คิดว่า เออ อืม มันก็ร้ายแรงเหมือนกันนะ มันแบบ มันก็หนักเหมือนกันนะ ถึงแบบว่าทำให้เรานึกถึงในตอนนี้อะไรเงี้ย ก็คือเข้าใจตัวเองค่ะ จะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ว่าก็พยายามจะแชร์สิ่งที่ได้เรียนรู้มา แล้วก็รู้สึกว่า เออ ความคิดเราเปลี่ยน